เอฟ ซี แฟนคลับแห่คอมเมนต์สนั่นพี่น้องหลังพ่อยงยุทธลำเพลิน Official ได้ออกมาพูดนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่ใช่หมอลำเป็นจังใดหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เห็นทางด้านพ่อยงยุทธเว้าออกมาแบบนี้หลายคนก็พากันแห่คอมเมนต์สนั่นพี่น้องนะคะเป็นหยังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือบ่แม่นหมอลำเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะว่าพ่อยงยุทธเพิ่นได้เว้าว่าจังใดแน่ไปฟังกันค่ะ
แย่ก็ถามหา อุ๋งอิ๋งบ่แม่นหมอลำพี่น้องครับยังบอกแล้วอุ๋งอิ๋งบ่แม่นหมอลำ
นางเป็นซุปตาแล้ว
อุ๋งอิ๋งเป็นซุปตาแล้วเป็นศิลปินนะครับนางจะไป
อ้าว
รับเชิญใส่ก็พอแล้วแต่เพิ่น นะครับเราเราอยู่กับวงเรามีหน้าที่บริหารวงบริหารเจ้าภาพ คือเจ้าภาพถามหน่อยพยุทธ อุ๋งอิ๋งสิขึ้นจักทุ่มพยุทธตอบบ่ได้ครับ แต่ถามว่าอุ๋งอิ๋งมาไหมมา อันนี้ตอบได้ เพราะเจ้าภาพเพิ่นอยากเห็นอุ๋งอิ๋ง แต่ถามว่าอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีกี่โมง พยุทธตอบบ่ได้ครับ
เพราะว่าท่านมือใดน้องมีรับเชิญ
มือใดมีรับเชิญนั้นก็จะมาเดึกคือสมัยตะกี้ว่าไงว่ารุ่นยุคเก่าๆที่มีชีวิตอยู่กับจังแม่นมาในวันจังจินตลาพูนลาภจังสิที่มีซุมือนี่เด้ นะครับเพิ่นก็จะไปรับเชิญของเพิ่นฮอดยามเพิ่นก็จังมาวงบางทีตีสามตีสี่จังมาฮอดวงกับนี้
มาแน่แต่ไม่รู้เวลาไหนคันน้อง
ผมก็เลยตอบแทนมาอุ๋งอิงมาไหมวันนี้ตอบได้ครับอุ๋งอิงพ่อโจมาไหมตอบได้ว่ามาครับ แต่จะขึ้นเวลาไหนล่ะ ตอบไม่ได้ครับ สคริปต์ก็จะไหลไปเลยไหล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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าศิลปินเฮาสิมาฮอด เฮาก็ยังแทรกเขา เนาะเพราะฉะนั้น พี่น้องถามอีหลีเลยก็ขอเด้อนะครับอีหลาต้องเอารถไปบ่อุ๋งอิงต้องเอารถไปบ่
เอาไปเพราะว่าน้องมีคนขับให้
ใช่
พอเอกเป็นคนขับให้แล้วก็น้องเป็นซุปตาแล้วคันสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะน้องเป็นซุปตาแล้ว
โอ้ย รีบบ่ให้ไตไล่บ่ให้ตอมเลยพี่น้องครับ
อืม
ต้องให้พักผ่อนเยอะๆ
ใครก็บ่ได้
ใครก็บ่ได้ห้ามใครห้าม
อันใครไม่ได้อันยากเลยล่ะ
ยากมันวงเลยพี่น้องเอา พ่อโจ คงต้องไปรถบัสคนที่ถามก็ถามครับเนาะบัดว่า
นั่นล่ะค่ะสำหรับทางด้านพ่อยงยุทธเราก็บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่ใช่หมอลำนะคะแต่น้องคือซุปตานะคะ ในตอนนี้เอิ่นว่าเป็นศิลปินที่มาแรงมากๆนะคะเป็นระดับซุปตาเลยก็ว่าได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแต่สันหลายคนจะเอิ่นว่าน้องสมกับเป็นซุปตาจังสันจังสีบอนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเวลาที่น้องได้ไปออกงานงานไหนก็ตามพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพากันไป support ไปส่งกำลังใจให้น้องนะคะแล้วไม่ว่าน้องจะมีรายชื่อในกิจกรรมกิจกรรมไหน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพากันไป ดันไปปั่นไปโหวตซอยน้องอยากจะให้น้องได้รับรางวัลนั้นนะคะแล้วในแต่ละครั้งนะคะอุ๋งอิ๋งก็ได้ครองอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะคะกะแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าน้องสมกับเป็นซุปตาจริงๆนะคะเพราะว่าคำว่าซุปตานี่หมายถึงหยังคำว่าซุปตานี่หมายถึงว่ามี เอฟ ซี แฟนคลับพร้อมที่จะ support เยอะนะคะอย่างอุ๋งอิ๋งน้องกะเฮ็ดให้เห็นแล้วนะคะว่าน้องสมกับเป็นซุปตาจริงๆนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับทางนั้นพ่อยงยุทธก็ยังชัดเจนนะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องไม่ใช่หมอลำแต่ตอนนี้น้องถือว่าเป็นซุปตาไปแล้วนะคะเป็นหยังคือว่า น้องบ่แม่นหมอลำนะคะในแต่ละมือที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงพี่น้องนะคะ พ่อยงยุทธเพิ่นก็บอกได้อยู่ว่าอุ๋งอิ๋งนะคะน้องจะมาทำการแสดงแน่ๆล่ะแต่ไม่รู้ว่าน้องจะมาในตอนไหนเพราะว่าบางวันน้องก็อาจจะมีรับเชิญนะคะไปงานบ้างนะคะน้องกาสิเขาอ่าน้องกาสิมาทำการแสดงซ่านะคะบางเทีก็ต้องแบบหาคิวแทรกให้น้องยามน้องมาฮอดจังสี่บางเทีน้องก็อาจสิมาฮอดดึกจังสี่พี่น้องนะคะแต่พ่อยงยุทธก็บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะถ้าน้องป่วยหรือว่าน้องเป็นอะไรคือว่าอยากเบิดวงพันนะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับพ่อยงยุทธนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลเนาะพี่น้องเนาะที่ เฮาได้เห็นเฮาได้เห็นว่าผู้นี้ล่ะที่ว่าคอย support คอยเป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนะคะเวลาที่อยู่ทางด้านหน้าเวทีนะคะเวลาที่น้องจะรับมาลัยหรือว่ามีคนมาทำร้ายน้องพ่อยงยุทธก็สิเป็นอ่าผู้แรกๆเลยล่ะพี่น้องที่แลนไปซอยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลเนาะพี่น้องเนาะที่ อ่าเอิ้นว่าอยู่กับอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่มื้อแรกนะคะสำหรับน้องกะไปนอนกับพ่อยงยุทธไปห่มผ้าห่มผืนสีแดงพ่อยงยุทธเพิ่นก็แบบลูกสาวต้องการหยังเพิ่นก็หามาให้นะคะคือว่ามีความรักความหวังดีให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้นะคะรักยังไงก็ยังคงรักแบบนั้นเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นนะพี่น้องหลายคนก็คือสิพากันเห็นด้วยกับพ่อยงยุทธนะคะตอนนี้อุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอลำแต่น้องกลายเป็นซุปตาไปแล้วคำว่าซุปตานี่หมายถึงว่า อ่ามือนึงมือนึงนี่มีหลายงานพี่น้องนะคะอ่านี่ล่ะขันห้า ขันห้าหลายคนพากันถามพ่อยงยุทธไปว่า น้องจะมาทำการแสดงไหมบอกได้เลยว่าน้องมาทำอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าน้องจะมาในตอนไหน นะคะนั่นละพี่น้องคำว่าซุปตานะคะแล้วก็มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องหลังจากที่ทางด้านพ่อยงยุทธนะคะได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอลำแต่น้องคือซุปตาหลายคนมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่นะคะผู้นี้บอกว่าน้องคือคนที่ก้าวข้ามไลฟ์ช็อตไปอย่างรวดเร็วแต่น้องคือคนที่รอเวลามาสร้างปรากฏการณ์วงการหมอลำที่ทำให้คนหันกลับมามองแบบพลิกฟ้า เรารักน้องตรงความเป็นธรรมชาตินะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้องลูกสาวเป็นศิลปินซุปตาตัวจริง ลูกสาวคนสวยนะคะ งานก็มากจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะ พ่อยุทธพูดถูกแล้ว แมนค่ะพี่น้องคำว่าซุปตานี่คือว่าแบบมีคิวการคิวงานติดต่อมาแบบรัวๆปังๆ แทบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ว่าอยากจะให้น้องได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง แต่ว่าคือจังหวะนะพี่น้องน้องก็อยากจะทำงานอยู่แล้วนะคะ น้องอยากสิมีเงินเข้าไปเลี้ยงภายในครอบครัวนะคะอ่านี่แหละน้องก็ต้องการอยากสิให้มีงานติดต่อน้องมารัวๆอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าแม่นครับนะคะ นี่บางคนคือบ่ไปซ้อมฟ้อนบ่ไปซ้อมรำแต่งานกะหลาย มีเวลาแกะเพลงนั่งกะทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถูกต้องน้องมาด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ อุ๋งอิ๋งคือห้ามป่วยห้ามลาเด็ดขาด ถ้าป่วยขึ้นมาคือเรียบร้อยกันทั้งวงนะคะนี่ทำตัวเป็นธรรมชาตินะคะของเด็กผู้ใหญ่มองเอ็นดูและติดตามชมนะคะ แม่นแม่นค่ะพ่อถูกต้องครับพ่อยงยุทธนะคะพ่อยงยุทธพูดว่าอะไรนะครับ ฟังไม่ทันนะคะพ่อยงยุทธบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่หมอลำแต่น้องคือซุปตาพี่น้องนะคะหลายคนก็พากันเห็นด้วยนะคะนั่นละพี่น้องก็ติดตามนะคะติดตามแล้วก็คอยเบิ่งความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไปนะคะนั่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะ